เห็นปะ เข้ามาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะไม่รู้ไปโผล่ไหนครับผม
ทะลุได้ยาวเลยค่ะ
ดูอยู่ที่พี่ไปบุกบ้านร้างอะไร
โอ้โห นี่มี ป้ายเป้ยคลาสสิกมากอะวันพีซ แล้วนี่เป็นตรอกที่ไปทะลุที่ไหนวะเป็นบ้านไม้แบบประตูพับอะ ร้านอาหาร ไปทางไหนครับ เฮ้ยไปทางไหนวะทางนี้เหรอ
มันทางชายคลองนั่นแหละแล้วไป
ครับ
ถึงสะพานก็
สะพานไม้ถ้าผมปั่นพลาดนิดเดียวนี่หล่นน้ำเลยนะจริงๆเราปั่นไปทางนี้แล้วมันมันจะดีกว่าไหมวะคือมีทางไปทางนี้บ้างไหม
ตันครับตัน
ไม่ได้ตันใช่ไหมริมคลองก็จะมีเป็น โอ้โหเสียงหมาหอนนะทุกคนร้างไหมคือผมเชื่อว่ามีเรื่องราวและความทรงจำ Sector Seven แน่นอน <laughs> ผมบอกเลย ชุมชนนะฮะด้านข้างโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะทุกคน คือเป็น part ต่อเนื่องมากับ Sector Seven นะครับที่ไปถ่ายนะครับบริเวณฝั่งด้านคลองบางซื่อนะแล้วก็ตัดคลองลาดพร้าวนะทุกคนนี่ฮะบริเวณคลองนะครับแล้วอันนี้เป็นนี่เห็นไหมฮะเป็นบ้านเรือนนะฮะเต็มริมคลองด้านข้างเนี่ยนะฮะยิงยาวไปเลยนะครับทุกคน คือเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะคือผมตั้งใจจะมานานแล้วเหมือนกันครับสำหรับการตามหานะครับหรือตามรอย Sector Seven นะครับหรือว่าเป็น Final Fantasy เจ็ด Sector เซเว่น นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในซอยกันว่าไปไหนได้บ้างและทะลุไปตรงไหนได้บ้างนะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะซึ่ง ผมก็ไม่เคยมาไม่เคยเข้านะ อันนี้คือมาเสร็จก็มา จอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าปากซอยนะครับเข้าไปในซอยด้านในเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูว่าทะลุด้านไหนได้บ้างนะทุกคนนี่ชุมชนร่วมใจพิบูลสองนะครับ แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางนะครับ อยู่อยู่บริเวณนี้แหละฮะเนี่ยมีทางเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยิงลึกไปเลยนะครับ น่าจะเป็นชุมชนที่เด็กพิบูลอุปถัมภ์รู้จะรู้กันดีนะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะลองปั่นจักรยานเข้าไปดูว่ามันทะลุไปซอยไหนได้บ้างนะ ก็เป็นเหมือนตรอกเข้าไปนะทุกคนด้านในนะฮะเห็นปะเข้ามาแล้วครับ นี่คือบริเวณด้านในนะซอย ที่อยู่บริเวณ ข้างๆกับโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะทุกคนในซอยก็จะมีตอกเข้าไปนะครับเนี่ยเป็นตอกที่สามารถเดินเข้าไปบริเวณริมน้ำได้นะฮะทุกคนอันนั้นเป็นริมน้ำนะทุกคนแล้วมีบ้านเรือนอยู่สองฝั่งนะครับ เห็นมีร้านชำอยู่ข้างในด้วยครับทุกคนแล้วนี่ครับ บ้านคลาสสิกมากนะครับบ้านผู้ใดก็ไม่รู้นะฮะนี่ข้างบนเห็นปะ ผมเจอบ้านอยู่หนึ่งหลังอะคลาสสิกว่ะดูดิเห็นปะ เนี่ย เออบ้านใครไม่รู้กั้นไว้ครับ นี่ฮะบ้าน คลาสสิกจริง เดี๋ยวเราลองปั่นกันเข้าไปดูนะทุกคน สถานที่แห่งนี้ก็เป็นจุดที่ผมไม่เคยเข้ามาเลยในชีวิตนะฮะ <laughs> วันนี้เข้ามาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะไม่รู้ไปโผล่ไหนมีหมาป่ะผมดูนะ ลองเข้าไปดูนะฮะ ลองเข้าไปดู เออก็แบบเป็นชุมชนที่มีบ้านแบบเนี่ยอยู่ด้านข้างเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม เห็นปะ เออ ข้างในมีร้านชำเปล่าเดี๋ยวขอเข้าไปคุยนิดนึงนะเจอละ โอ้โหนี่น่าจะเก่าแก่เลยร้านนี้ สวัสดีครับร้านนี้เปิดมานานยังครับ
อ๋อเปิดนานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมพี่เป็นสักสามสิบปีได้ไหมครับ
ไม่ถึงอะค่ะ
ไม่ถึงใช่ไหม
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีก็คือเปิดอยู่คู่กับโรงเรียนพิบูลมาเรื่อยใช่ไหมฮะเพิ่งมาเปิดสิบปีที่แล้ว ใช่ไหมฮะ
เปิดพร้อมกับเดอะนิดเนี่ย
อ๋อครับผม
ปีสามห้า
ครับ ซอยนี้ไปทะลุไหนได้บ้างครับ
ทะลุได้ยาวเลยค่ะ
อ๋อครับผม
ทะลุได้ยาวเลยค่ะ
ยาว
ถึง
ยันหกสี่มั้งพี่
อะไรอะ
ซอยหกสี่เลยเหรอ ผมคือผมไม่เคยเข้ามาครับ
เข้าถึงซอยสุริสารเลยค่ะ
สุทธิสารใช่ไหมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวลองไปดูฮะ ครับผม <laughs> ร้านชำหนึ่งร้านสวัสดีครับ ซอยสุทธิสารเหรอครับ ข้างหน้าโอ้โห
ใช่ พี่เหมือนคนเปิดเพจไอ้
ใช่ใช่ใช่
ยุคเก้าศูนย์อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ตามเพจอยู่ฮะ
ผมดูอยู่ที่พี่ไปบุกบ้านร้างอะไร
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
สลับเกมอ่ะ
ครับผม
ผมว่าผมเห็นว่าน่าจะใช่เว้ย
คือ คือผมเห็นซอยนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่ว่าไม่ไม่เคยเข้ามาไม่รู้ไปทะลุไหนได้บ้างก็คือยิงยาวไปเลย
อืม ถ้าถ้าเลาะเลาะคลองไปมันก็จะไปโผล่
ครับ
ซ้ายมือไปหกสี่ถ้าเลี้ยวขวามันจะไปสุริสาร
โอ้ ก็คือก็คือยาวไปทะลุสุทธิสารเลยก็คือเลียบคลองไป
ใช่ถ้าเลียบคลองมันจะ
อ๋อ
ออกหกสี่ไงแต่ถ้าเลาะเลาะเลาะแถวนี้ไปมันก็จะไปออกหกสี่ครับไอยออกสุริสารครับ
ครับ อ๋อสุทธิสารนะไกลไหมประมาณกิโลหนึ่งได้ไหม
ครับ สามโลได้พี่
สามโลแบบนี้เป็นแบบนี้สามโลเลย
ไม่ไม่จากถ้านับจาก ถ้าออกปากซอยแล้วขี่ไปถึงสุริสารนะเข้าสี่ลาดพร้าวสี่แปดไปประมาณสามโลได้สองโลกว่าถึงสามโล
อ๋อ ครับผม ครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันปั่นเข้าไปขอบคุณมากครับ
ครับผม ทำเองไหมทำ ต้นไม้เยอะพี่
<laughs> ครับผมครับผมขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวลองดู โหแต่บ้านก็เป็นบ้านไม้แบบประตูพับอ่ะเออ คลาสสิกนี่ฮะ สองห้าสี่ห้าโอ้โหคลาสสิกมากอ่ะไปลองเข้าไปดูนะครับ
ต้องทางไฟมันอยู่
โอเคครับ ครับผม เนี่ยฮะก็ได้ข่าวจากลูกเพจนะ นี่ร้านอะไร นี่มี เหมือนเป็น ที่เย็บครับผม <laughs> โหเฮ้ยคือแบบ บ้านโคตรคลาสสิกเลยอะ โอเคครับ นี่ฮะ ป้ายเป้ยคลาสสิกมากอะ ครับ สวัสดีครับครับผม ขออนุญาตครับ นี่ฮะคือ เห็นว่ามีลูกเพจนะมา คอมเมนต์นะฮะบอกว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยเวลาเดินทาง ก็จะมาสำรวจนะฮะบริเวณด้านชุมชนตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับ <laughs> ครับผม อันนี้เป็นร้านชำกลางทางนะครับทุกคน นี่สมัย เนี่ย วันพีซ คลาสสิกว่ะ นี่คือร้านชำกลางซอยนะทุกคนคือ ครับ ไปทะลุตรงไหนได้บ้างไหมครับ ลาดพร้าวหกสี่ น่าจะรู้จักกันหมดนะฮะคนในซอยนี้นะฮะ สวัสดีครับ ร้านอาหาร โทษครับ เอาล่ะเราลึกเข้าไปเรื่อยๆเลยทุกคนเขาบอกว่าออกไปทะลุสุทธิสารได้ครับซึ่งความยาวก็ประมาณ กี่กิโลสามกิโลทุกคนแล้วนี่เป็นตรอกที่ไปทะลุที่ไหนวะ ดูดิเห็นปะ ตรอกนี้ออกไปฝั่งน่าจะหลังโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ครับนะฮะ แล้วนี้เป็น ทางแยกนะฮะไป ครับ ไปได้ไหมไปได้อ่ะไปได้ก็ไปนี่ฮะ Sector Seven แน่นอน <laughs> ผมบอกเลย Sector Seven แน่นอนทุกคน ตรงนี้ไปไหนได้บ้างครับ
ตีปากกานี่
ทะลุไปได้ป่ะพี่
จะไปไหน
จะไปสุสุทธิสารฮะทางทางปั่น
อ๋อจะไป
สุทธิสารออกข้างนอกเลยไม่งั้นก็มาทางนี้ค่ะ
ทางนี้ไปทางนี้แหละ
ค่ะค่ะมันก็ต้องออกแฟมิลี่
โอ้ หรือเมื่อกี้คือต้องออกไปซอยเมื่อกี้
ใช่
ซอยแคบๆเหรอครับ
ใช่
อันนี้ซอยตันใช่ไหมพี่
ไม่ตัน
แต่ว่า
ไปได้
มันอ้อมใช่ไหม
ทางนี้ใกล้กว่า
แต่ทางนี้ก็คือไปหกสี่อะไรได้เหมือนกัน
ได้ ถ้าถ้าจะไปหกสี่ไปทางนี้มันจะขี่เลียบริมคลองไป
อ๋อเลียบริมคลอง
ใช่
แต่ถ้าสุทธิสารก็คือต้องปั่นไปทางนี้
สรุปแล้วจะไปที่ไหนหกสี่หรือจะไปสุทธิสาร
หก หก หกลองหกสี่ดูก่อนดีกว่าครับลองหกสี่
หกสี่ไปริมคลองเลยนี่เลาะริมคลองไปเลย
ครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
เลาะริมคลอง ถ่ายไปด้วยครับ <laughs> ไม่เคยเข้ามาครับลองเข้ามาทะลุดูครับขอบคุณครับ โหบ้าน Sector Seven ของจริงครับทุกคน เลี้ยวไหนวะเนี่ย ไปทางไหนครับ เฮ้ยไปทางไหนวะทางนี้เหรอ โอ้โห อ้าวนี่ทะลุออกมาอีกฝั่งแล้วครับทุกคน นะฮะ อันนี้เป็น จุดที่อยู่กึ่งกลางนะครับทุกคน นี่เป็นคลองนะฮะนี่เป็นคลอง ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีชุมชนเข้าไปเพิ่มอีกด้านใน ไป ไปดูกันนะครับว่าชุมชน เก่าแก่แห่งนี้นะฮะมีทางไป ถึงจุดไหนยังไงบ้างนะก็ลาดพร้าวหกสี่ ไปกัน เจอร้านชำแล้วหนึ่งร้าน
เบียร์ใส่แก้วดูแล้ว
ครับ ร้านชำ ร้านชำกลางทาง ซอยหกสี่นี่ออกทางนี้ใช่ไหมครับ ซอยหกสี่
มันเป็นทางชายคลอง
อ๋อครับผม
นั่นแหละ
ถนนใหญ่เลย
มันทางชายคลองนั่นแหละแล้วไป
ครับ
ถึงสะพานก็ข้ามฝั่งไปหกสี่แล้ว
อ๋อมันมีมีสะพานข้ามเป็นสะพานไม้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่อะสะพานข้าม
อ๋อสะพานสะพานคอยซอยหกสี่เลย
อ่า
อ๋อครับครับครับขอบคุณมากฮะ <laughs> ไม่ไม่ไกลใช่ไหมครับ
จะไปชายคลองก็มัน ไม่ไกลหรอกตอนนี้มันยกหน่อยตรงนู่นสุดนู่นน่ะตรงคนเดินน่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะ
อืม ครับ โอ้ ไป ครับขอบคุณครับ ลึกเข้าไปเรื่อยๆทุกคน ตรงไหนวะ อ่า ทางนี้ไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้ทะลุนู่นสะพานสาม
แล้วอันนี้อันนี้คือซอยตันเหรอครับ
อันนี้ซอยบ้านแล้ว
ซอยบ้านเข้าไปนี่คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ตันละ
ตันโอเคขอบคุณครับ <laughs> ไปทางนี้ โอเค นี่ครับทุกคน สะพานไม้ ฟิลนี้ใครเข้ามา คงไม่มีใครเข้ามาถ่ายอะไรแบบนี้นะผมว่า นี่ฮะ โผล่มาฝั่งนี้ครับทุกคน นะฮะ โอ้โหพลาดนิดเดียวหล่นเลยนะเนี่ยทุกคน พลาดนิดเดียวนี้หล่นนะ เราจะค่อยๆไปกันนะฮะทุกคน เนี่ยบ้านแบบ ทรงแบบโบราณคลาสสิกสุดๆเป็น อันนี้คือเลียบคลองมาแล้วครับ
ไม่ใช่เอาแบ่งไปบ้าง
อ๋อนั่นไงเจอทางทะลุแล้วทุกคน เจอทางทะลุแล้ว นะฮะ นี่ครับ บริเวณตรงจุดนู้นนะเป็นทางทะลุไป ลาดพร้าวหกสิบสี่ครับทุกคนแล้วอันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านนะของแต่ละหลังนะฮะ อืม เดี๋ยวเราจะลองไป ทะลุกันดูว่าจะออกไปตรงจุดไหนยังไงบ้างนะครับ คือเมื่อกี้ทางเข้ามาคือแบบได้ feel โคตรอะบอกเลยฮะ feel Sector Seven แน่นอน นะฮะแต่ตอนนี้คือ ถ้าผมปั่นพลาดนิดเดียวนี่หล่นอะ <laughs> หล่นหล่นน้ำเลยนะผมบอกเลย ทางนี้ไปทางไหนอะนี่บ้านคนป่ะ จริงๆเราปั่นไปทางนี้แล้วมันมันจะดีกว่าไหมวะ ฮะ คือ ทางนี้มันจะปลอดภัยกว่าไหม แต่ไม่เป็นไรนะครับปกติเป็นทางคนเดินนะทุกคน อ่ะค่อยๆไป ครับ โทษครับ โทษนะครับ โทษนะ โอ้โหเสียงหมาหอนนะทุกคน หอนมาหอนยาวมากครับบอกเลย แล้วผมเจอหมาตัวใหญ่เต็มเลย ไหวไหมเนี่ยทุกคน สวัสดีครับอันนี้ไปทะลุหกสี่ได้ใช่ไหมครับ ไปทะลุซอยหกสี่ได้ใช่ไหมครับ
ออกไปนี่แล้วก็ไป ไปถามเขาตรงปาก
อืม นี่ร้าน อันนี้เป็นร้านชำใช่ไหมพี่เปิดมานานแล้วใช่ไหมครับ ร้านชำทุกคน คลาสสิกมาก โอ้โหมีร้านชำอยู่กลางทางด้วยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ซอยนี้คือ ยิงยาวจริงๆนะครับ
เดินกระเด้งเลยค่ะ
ครับ
ครับ
อันอันนี้อันนี้คือมีทางไปทางนี้บ้างไหม
ตันครับตัน
ไม่ได้ตันใช่ไหม
ตรงอย่างเดียว
อ๋อ ครับผม
ตรงขึ้นสะพานออกสุริสารเลย
ครับผม อันนี้เป็นสวนสนุกเหรอครับหรือว่า
โรงเรียน
สวนโรงเรียน
เป็นศูนย์ครับศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยก้าเฮ้ยก้า
โอ้ทาง โทษนะครับ ครับผม โทษครับ อ่ะไปตรงต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะทุกคน ยิงยาวนะครับเรียบคลอง อันนี้คลองอะไรคลองลาดพร้าวปะ ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว ฮะ
ชุมชนน่าจะรู้จักกันหมดนะผมว่านะเพราะว่าอยู่ในซอยเดียวกันหมดนะ นี่ก็มีบ้านร้างเหมือนกันร้างไหมคือไม่แน่ใจ นะฮะร้างไหม ได้ feel สุดๆทุกคน ได้ feel สุดๆ ตอนนี้ก็เวลานะครับเอ่อหกโมงสามสิบนะครับ หกโมงเย็นหกโมงครึ่งนั่นเองนะฮะ เราก็ยังคง ปั่นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะลองดูนะ นี่คือน้ำ คลองนะครับ Sector Seven มากๆเลยทุกคนนะฮะ เนี่ย ริมคลองก็จะมีเป็น จุดที่วาง โซฟาไว้นั่นเองนะครับ อืมก็มานั่งชิวๆกันได้ นี่ก็เป็นตอกเข้าไปนะครับ คือไม่เคยมาก็ลงมาดูนะทุกคนคือผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ นี่คือเข้ามาดูพร้อมกับทุกคนเลยนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะผมไม่รู้หน้าปากซอยมีอะไรนะแต่ว่าอันนี้เป็นทางเรียบที่ยิงยาวไปทางฝั่งซอยลาดพร้าวหกสิบสี่นะครับทุกคน คือผมผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเข้ามา จากปากทางเนี่ยจะมาโผล่ที่ลาดพร้าวหกสิบสี่ได้นะ โอเค โอเค โอ้ยเจอร้านชำทุกคน นี่ฮะร้านชำ สวัสดีครับ
โทษนะครับ
ครับครับผมโอเคครับ ร้านชำนี่ประมาณ สามถึงสี่ ร้านเลยนะด้านในผมบอกเลย นะฮะ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ยมีทางขึ้นมั้ย ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้มีทางขึ้นไหมน้อง
มีครับ
โอเคขอบคุณครับ โอเคเรามาอยู่ตรงสะพานข้ามลาดพร้าวหกสี่แล้ว นะฮะสำหรับการมาตรอกตรอกนี้นะทุกคน คือ ด้วยความที่ทางเนี่ยแคบมากทุกคนเห็นปะ คือเป็นทางคนเดินนะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันนะฮะ เนี่ยทุกคนดูนะ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นบริเวณใต้สะพานนะทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่ามีเรื่องราวและความทรงจำของเด็กๆยุคเก้าสิบที่เคยมาวิ่งเล่นกันแถวเนี้ยใต้สะพานเนี่ยผมเชื่อว่ามีแน่ ครับมีแน่นะฮะแล้วนี่เป็นทางที่ยิงยาวไปฝั่ง อ่าฝั่งนู้นนะเป็น อ่าตรงข้างโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะทุกคน เนี่ย ลองดูนะ ครับผมเอาล่ะเรามาเจอทางขึ้นนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะทุกคน เราจะขึ้นไปตรงนี้ ฮึบ โอเคขึ้นมาละ นี่ก็เหมือนเป็นร้านชำนะทุกคนแต่ว่า เหมือนปิดแล้วเลิกไปแล้วนะครับ เรามาโผล่ที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นคลองลาดพร้าวนะฮะ แล้วก็เป็น เป็นทางไปต่อได้เหรอ แต่ผมเห็นฝั่งตรงข้ามมีขายเป็นเหมือนขนมร้านชำอะไรนังเล็กๆอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เห็นปะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ลองไปทางนี้ดูก่อน คือโคตรได้ feel เลยอ่ะจริงๆนะเข้ามาแล้วแบบ เป็นชุมชนที่ เนี่ยฮะ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับด้านใน แล้วตรงนี้มันมีทางไปต่อทุกคนแต่ว่า อ๋อไม่มีแล้วนะครับเนี่ยเลียบทางเลียบคลองไม่มีแล้วครับ ก็จะมีแค่บริเวณตรงจุดนี้ซึ่ง ตรงนี้จะมีทางเดินเห็นไหมฮะ เนี่ยทางเดินไปทางฝั่งด้านล่างเนี่ยเลียบคลองไปฝั่งนู้นนะฮะซึ่ง ผมหาทางลงไม่รู้มีทางลงไหมไม่มีครับทางลงไม่มี นะครับก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับการสำรวจนะครับ เขาเรียกว่า จะเรียกว่าเป็น Sector Seven ได้ไหมสำหรับสถานที่แห่งนี้ผมว่าน่าจะไปทางแนวแบบ เขาเรียกว่า บางจุดนะครับทุกคนบางจุดที่คล้ายคลึงนะครับกับ Final Fantasy เจ็ด นะฮะ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะแล้วก็มีผู้คนเนี่ยอาศัยอยู่ข้างในเรียกว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ เจอร้านชำเนี่ยอยู่ประมาณ ถ้านับดูแล้วก็ประมาณสี่ล้านได้นะ สี่ห้า ล้านเลยทีเดียวนะฮะก็คือเรียกว่าชุมชนแห่งนี้เวลาจะออกไปซื้อขนมหรือไปซื้ออะไรเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปถึงหน้าปากซอยนะก็สามารถที่จะซื้อได้กลางซอยเลยครับแล้วก็ ชุมชนก็จะอยู่กันในบริเวณนี้นะฮะค่อนข้างเยอะดูสิฮะน่ะผมยิงยาวมาเลย นะฮะ ยิงยาวมาเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปั่นกลับก่อนดีกว่านะครับทุกคนคือซอยตอนนี้มีการก่อสร้างอยู่ครับแล้วก็ ถนนค่อนข้างแคบมากนะฮะเดินรถได้ทางเดียวเพราะฉะนั้น รถเนี่ยต้องรอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับการมาที่ สถานที่แห่งนี้นะผมจะขออนุญาตปั่นออกหน้าปากซอยลาดพร้าวหกสิบสี่นะครับสำหรับการมาสำรวจนะคือใครไม่ไม่เคยมานะครับหรือไม่เคยเข้าผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยเข้าแน่นอนแล้ว Google Map เองก็ไม่มีนะครับเส้นนี้นะฮะไม่มีเส้นนี้ก็เลยเข้ามาสำรวจให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเป็นสถานที่ที่อยู่ลึกเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะยิงยาวออกมาได้นะครับแต่นะฮะเห็นเขาบอกว่ามีทางแยกที่สามารถที่จะไปที่ทางถนนสุทธิสารได้ซึ่ง ผมไม่ได้ไปนะครับเขาบอกว่าความยาวอยู่ประมาณสามกิโลซึ่งสามกิโลนี่ถือว่าไกลมากๆนะสำหรับถนนสุทธิสารนะคลิปนี้ก็ยิงยาวมานานมากแล้วเดี๋ยวขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการมาสำรวจนะครับชุมชนข้างโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับงั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ